สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือจัดอันดับนักเตะที่น่าใช้แล้วก็เก่งคุ้มราคาแล้วก็เล่นแบบคือมันเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีระดับเป็นระดับ S แล้วก็ A บวกหรือว่า A พันนะครับแล้วก็ A แล้วก็แล้วก็ระดับ B นะครับก็ก็ดูยังไงก็คือดูค่าพลังแล้วก็ดูราคาให้มันสมส่วนแล้วว่าความน่าใช้มันประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะจัดเลยว่าตัวนี้น่าใช้ไหมราคาประมาณนี้คือน่าซื้อไหมเก่งไหมอะไรเนี่ยครับโอเคก็ตัวแรกก็จริงๆผมให้เป็น A บวกนะตัวนี้คือมันต้องเป็นคนที่คนชอบจริงๆครับแล้วก็โรนัลโดก็ผมว่ามันก็ มันเล่นค่อนข้างที่ต้องต้องหาคนที่แบบเล่นแบบเข้ามือแบบจริงๆนะส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยเข้ามือนะอันนี้ก็คือแบบโคตรแพงนะโรนัลโดนะครับนี่ครับก็ราคาก็ร้อยกว่า M แต่โรนัลโดเม็ดแดงโคตรเก่งครับสามร้อยอันนี้ ถ้าเกิดเป็นแถวละแถวแบบสองแถวแรกก็คือเป็นสำหรับคนที่แบบมีงบจริงๆนะครับก็โรนัลโดผมให้เป็น A บวกนะครับ A บวกเลยครับแล้วก็ โอเคต่อไปก็เป็นลูก้าโมดริชครับตัวนี้ก็จะออกแนวแบบพิ้วๆหน่อยพิ้วๆเก็บบอลแล้วก็คอยจ่ายบอลตัวทำเกมนะครับ work rate ก็จะเป็นแบบกลางๆครับพลังแฝงนี่จัดเต็มเลยครับเล่นเมเมนง manager นี่ก็เก่งครับก็ผมว่าตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะ A บวกเลย A บวกเลยนี่ครับคือนะ แต่ราคามันอาจจะแรงนะต้องคนมีเงินจริงๆแต่ผมเคยเจอเม็ดแดงแล้วโคตรเก่งเลยเม็ดแดงนี่คือ คือเก่งเลยแต่มันไม่ถึงเก่งระดับแบบว่าระดับ S บวกแบบแบกได้ขนาดนั้นนะผมให้เป็น A บวกแล้วกันครับความน่าใช้นะ A บวกเลยนะครับ โอเคส่วน อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้ครับซาร่าผมให้เป็น S เลยครับตัวนี้คือเป็น อาร์ ดับเบิลยู เรียกว่าระดับอ่าต้นต้น top สามของเซิร์ฟเลยดีกว่าที่มีณตอนนี้ อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้ผมให้เป็น S S S เลยครับระดับความน่าใช้คือ S เลยคือดีเลยครับนี่ครับแล้วก็เท้าล่างนี้ก็เป็นเท้าขวาเป็นสี่ด้วยเท้าขวาเป็นสี่พลังแฝงในครบเครื่องครับนี่ครับยิงกงยิงไกลยิงปั่นหักเข้ามายิงนี่คือครบเครื่องจัดเลยครับตัวนี้คือน่าใช้สุด เป็น S เลย อาร์ ดับเบิลยู คือหา W นี่หาเก่งๆยากครับนี่ครับซาร่าผมก็อยู่ใน top สามที่ดีที่สุดละ โอเคครับ ตัวต่อไปก็เป็น อาราโฮครับตัวนี้ก็ผมให้เป็นระดับ A A นะครับ A เลยครับ A บวกเลยให้เป็น A บวกคือความน่าใช้นะครับราคาก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดล้านก็มันยังมีตัวอื่นนะแบบตัวอื่นที่แบบว่าเทียบเท่าได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูปกอาโปรแกรม กิจอื่นๆนะครับก็จะมีตัวอื่นที่เทียบเท่าอย่างน้ำเมาบองอะไรเนี่ยยังพอเทียบได้อยู่ยังพอเทียบได้อยู่นะครับถ้าเกิดเล่นเม็ดแดงนะครับแต่ตัวนี้ขึ้นชื่อเลยครับเรื่องของการกระโดดแล้วก็ ค่าความกระโดดความเร็วนี่คือดีเลยครบเครื่องนะครับตัวนี้ก็อารมณ์คล้ายๆแบบคล้ายๆแบบถ้าใครเล่นตัวนี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆแบบนึกถึงลูซิโอร่างอัปเกรดนะครับตัวนี้นี่ครับร่างอัปเกรดนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นเตโอครับเตโอตัวนี้ก็เป็นแบ็กซ้ายเรียกว่าแทบจะโนหนึ่งละตอนนี้ให้เป็น S เลยครับ tier S เลยนะครับตัวนี้คือเปิดมาความเร็วก็ร้อยสองอะเทนห้าก็ร้อยห้าร้อยหกแล้วมั้ง ตัวนี้ก็ใครมีมาเชโน่นี่ตีเล่นได้ยาวๆเลยครับตัวนี้คือ S เลยครับนี่ครับ meta จัดๆเลยครับตัวใหญ่ด้วยวิ่งไวด้วยตัวนี้ก็ถ้าใครใครมีงบนี่คือเล่นแค่บวกสองบวกสามนี่ก็เล่นได้ยาวๆแล้วเนี่ยครับชิวๆเลยครับเตโอนะครับนี่ครับเป็น S เลยแบ็กซ้าย โอเค ส่วนนี้มาก็ผมให้เป็น A เลยนะครับ A ประมาณ A นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึง แล้วก็ราคาค่อนข้างที่สูงต้องเป็นคนที่ ที่มีงบแล้วก็แบบว่าต้องมีงบแล้วเนมาถึงจะเก่งถ้าเกิดงบน้อยผมว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่าถ้ามีงบเนี่ยมันมันมันต้องตัวแดงครับ ตัวแดงนี่คือจบจบกว่าครับถ้าเกิดใครมีงบเนี่ยตัวแดงนี่คือเล่นได้แบบชิวๆแล้วก็ train เยอะๆนี่คือแม่งโคตรเก่งอะตัวนี้ครับแย่งบอลโคตรยากต้องผิวหน่อยต้องแบบว่าบังคับอนาล็อกเก่งๆหน่อยครับเป็น A แล้วกัน ให้เป็น A เลยครับ เป็น A เลยครับ บาเรล่าผมให้เป็นอ่า B เลยครับบาเรล่าเนี่ยมีความน่าใช้อะไรเนี่ย B ผมให้ B แล้วก็ดูพลังพลังพลังอะไรเนี่ย ดูค่าอ่าดูพลังดูราคาอะไรเนี่ยผมให้ B ตัวนี้ B เลย บัคเวเด้ผมให้เป็น A เลยครับ A บัคเวเด้ครับติดอย่างเดียวคือสามดาวนอกนั้นคือครบเครื่องน่าจะเป็นกองกลางที่ครบเครื่องแบบจัดๆเลย ถ้ายืนคู่กับกูลิตอันนี้คือนั่นปักเลยครับนี่ครับครบเครื่องจัดเลย ต้องมีงบหน่อยถ้าเกิดมีงบก็ ผมว่าต้องเม็ดแดง เม็ด เม็ดแดงคือจบกว่า ต้องมีงบจริงๆแต่ถ้าใครไม่มีงบผมว่า ไปเล่นตัวรองมันก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยตัวรองมันก็ได้นี่ครับ ดอนรูมาผมให้เป็น S เลยครับ S เลยนะตัวนี้คือโคตรเหนียวครับนี่ครับดอนนารุมานะครับเคยเจอเม็ดแดงแล้วโคตรเหนียวเลยก็โกก็ ไม่ต้องลงทุนเยอะถ้าเกิดคนมีงบถึงว่าถึงจะน่าใช้นะคนมีงบหน่อยต้องมีงบหน่อย นี่ครับ ประมาณ นี่ครับร้อยกว่าล้านนะเม็ดแดงอ่ะเหนียวเดี๋ยวนี้ต้องมาพูดถึงเม็ดแดงกัน <laughs> ตัวแพงๆก็มิลานโคอ่า มิลานอ่าโควิดซาวิดเออผมให้เป็นเป็น A เลยนะครับก็ น้องๆกุลิตตัวนี้ก็ได้เรื่องของความเร็วมาใหม่ อัพพลังมาใหม่ก็คือเป็นเรื่องของความเร็วแล้วก็ ความคล่องตัวก็เพิ่มกว่าตัวเก่านิดนึงนี่ครับก็น้องๆกุลิตเลยยืนคู่กุลิตก็พังครับหม่งพังครับตัวแม่งสูงใหญ่ ให้เป็น A เลยครับตัวนี้ A นะครับนี่ครับ เม็ดแดงร้อยห้าสิบล้านนี่ครับแต่ก็เม็ดเม็ดเขียวก็พอห้าสิบล้านเก่งแล้วเม็ดเขียว กิดมันให้เป็น B ครับความน่าใช้ให้ผมให้เป็น B ครับ มา ซี เอฟ ด้วยโอเคครับก็ไม่ต้องพูดถึงถ้าตัวไหนผมไม่พูดถึงก็มันก็ไม่ค่อยน่าใช้ให้เป็น B เลยครับกูตัวนี้ S เลยครับกูตัวนี้ S ถ้าใครมีงบเนี่ยชิวๆแค่เม็ดเขียวก็เหนียวแล้วตัวนี้นะครับ กูตัวไม่เขียวตัวนี้ครับแค่หกสิบล้านนี่ก็เหนียวเซฟตุงกระจุยแล้วครับผมเคยใช้เม็ดแดงอยู่นะโคตรเหนียวครับเนี่ยเหนียวจัดเลยราคาเริ่มตกมาเรื่อยๆแล้วนี่ครับนี่ครับแต่ใครใครใครงบเยอะผมว่าเล่นเม็ดแดงใช้ได้แบบยาวๆเลยเม็ดแดงนี่คือยาวเลยครับเหนียวจัดเลย เอ ไอ ดี ด้วย เหนียวโคตรเหนียว โอเค ตัวต่อไปซอนผมให้เป็น A นะ ซอนให้เป็น A ครับเพราะว่ามันต้องเล่นหน้าคู่ แล้วก็หาตัวที่แบบว่าไม่ลงต่ำมากคู่มันมันจะเป็นตัวแบบว่าตัว ตัวปั้นคนอื่นเป็นสายแบบสายปั้นคนอื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นปีกนะแต่เขามายืนกองหน้านะ เอ ไอ มันก็จะอารมณ์แบบปีกอะลงมาเก็บบอลอะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้ราคาก็ลงเรื่อยๆครับเราก็รอไปเรื่อยๆครับ เม็ดแดงก็มีให้เห็นประมาณร้อยต้นๆร้อยสิบล้านมีให้เห็นนะครับนี่ครับ ส่วนเม็ดเทานี่ ผมว่าลงยาวดูจากการขายนะยี่สิบล้านมีให้เห็นหรือไม่ <laughs> ลงยาวก็ใครอยากลองเล่นก็รอก่อนรอก่อนรอราคาไปเรื่อยครับ เหลือห้าสิบตัวเดี๋ยวใกล้แดงละใกล้แดงรอราคาต่ำๆหน่อยแล้วค่อยซื้อมาช้อนครับเนี่ยซื้อมาช้อน นี่ อันนี้ก็คนขายก็ค่อนข้างเยอะอยู่นี่ครับโอเค แอนดูโรนสันผมให้เป็น A ครับตัวนี้แบ็กซ้ายครับตัวนี้ก็เก่งครับ เอ ไอ ดี เข้าปะทะอะไรเนี่ยดีเลยให้เป็น A เลยนะครับแต่ตรงผมว่าเม็ดแดงสุดกว่านะครับแต่ใครเล่นเม็ดเขียวก็โอเคนะเม็ดเขียวเนี่ยอะไรครับ ดูโรสันนะนี่ความเร็วก็โอเคนะไม่ได้ช้าแต่รูปร่างอาจจะบางนิดนึงการกระโดดอ่ะอาจจะน้อยนิดนึงครับก็อารมณ์แบบคล้ายๆแบบโรเบโตคาร์ลอสอะเล่นคล้ายๆกันครับคล้ายๆกันเลยครับให้เป็น A นะครับ กอริก้าผมให้เป็น A ครับตัวนี้ก็ มันเหมาะกับคนที่เล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง กลางสองตัวอะไรเงี้ยมากกว่าครับกลางตัวเดียวไม่ค่อยเหมาะนะกลางตัวเดียวมันก็จะหลุดตำแหน่งก็แผนเราก็จะกลายเป็นเติมแบบเติมหมดเลยแต่ก็เล่นได้ถ้าถามถ้าเล่น holding ก็เล่นได้ครับตัวนี้เล่นได้ชิวๆเลยครับเราก็จะถ้าเกิดใครเน้นเกมรุกก็ตัวนี้เหมาะครับใครแบบสายเกมรุกชอบบุกอะไรเงี้ยชอบ ซี ดี เอ็ม แบบบุกๆอ่ะตัวนี้เหมาะเพราะว่ามันครบเครื่อง ครบเครื่องนะความเร็วก็ไม่ได้ช้ามากแล้วก็การยิงไกลดีๆส่งบอลการไปกับบอลเล่นเกมรับก็โอเคดูดิค่าเกมรับก็ไปสองร่างกายดีด้วยตัวค่อนข้างสูงใหญ่พลังแฝงยิงไกลด้วยนี่ครับแต่มันก็สามดาวตัวละสิบห้าล้าน สิบห้าล้านกับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองถือว่าถูกนะผมว่าถูกเลยนะ มีน้อยมากๆนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองเนี่ย ถือว่าถูกเลย เนี่ยเจ็ดสิบแปดล้านโอ้โหผมว่าคุ้มอยู่นะคุ้มราคาอยู่ครับนี่ครับใครเล่นแบบกลางตัวรับสองตัวอะไรเนี่ยแล้วก็หาอีกตัวหนึ่งเป็น เป็นตัวรับแบบกลางกลางสูงก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นแบบสายแบบบุกการจ่ายบอลนะอารมณ์แบบว่า ถ้ายืนคู่กับวีล่านี่ก็ได้นะยืนกับวีล่าอะไรเนี่ยเม็ดแดงเนี่ยตัวนี้ก็สวยอยู่เลยโกเรก้านะมีตัวใหญ่ด้วย ให้เป็น A ครับ มากอเรนเต้ถ้าเล่น มากอนเยเออ <laughs> มา กอยอนเต้ผมให้เป็น A เลยครับตัวนี้คือน่าใช้นะพลังโคตรโกง นี่ครับครบเครื่องจัด เล่นแบ็คเล่นกองกลางสารพัดประโยชน์ถ้าเล่นได้หมดอะ ตัวลุงตัวลุกแบ็คก็เล่นได้กองกลางก็เล่นได้คือซื้อมานี่คือเราคุ้มอะ สมมุติว่าเราจะขาย อาร์ บี แล้วเรารอราคา อาร์ บี นะเราถ้าเราเรามีมากอจอนเต้นะเอามายืนยืนแบ็คได้ สมมุติเราจะขายกองกลางอีกตัวหนึ่ง ตรงกลางอีกตัวหนึ่งแต่เราไม่มีกลางยอนเต้ยืนได้ มันยืนได้ทุกตำแหน่งเลยครับ ตัวนี้คือสารพัดประโยชน์ดูค่าพลังมันดิเขียวหมดเลยครับ นี่ครับเล่นได้หมดอะเนี่ยมังกรยอนเต้แต่ถ้าเกิดมาสี่ดาวนี่คือเก่งเลย นี่ครับตัวนี้ครับมังกรยอนเต้ให้เป็น A เลยครับ บาโตนี่เป็น B ครับบาโตนี่ไม่ว่าอีเดนเซโก้ B ครับ อันนี้ B ครับเนี่ย B โอบักนี่ S เลยครับโคตรเหนียวเลยครับโอบักนี่เหนียวเลยครับยืนตำแหน่งตำแหน่งเหมือนมันบักบักไงไม่รู้โอบักนี่เหนียวเลย นี่ครับตัวนี้เขาคือใครเจอเนี่ยคือเหนียวจริงยืนตำแหน่งการพุ่งโคตรไวเลยไม่รู้มันบักหรือเปล่าแต่เก่งจริงครับโอบักให้เป็น S เลยให้ tier ให้อยู่ระดับเดียวกับกูตัวเลยแต่ผมชอบกูตัวแล้วแต่คนชอบนะแต่ตัวนี้ก็เหนียวครับแต่อาจจะลองกูตัวนิดนึงแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า ประมาณนี้ โอเคลาบิโอก็ให้เป็นเป็น B ครับลาบิโอโตมุริให้เป็น A ครับตัวนี้กองหลังครบเครื่องตัวใหญ่แล้วก็รูปร่างก็สูงก็ พอประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากำลังดีไม่ไม่ได้เตี้ยเกินไปครับกำลังแฝงก็ไม่ไม่ไม่มีนะเสียดาย work rate สวยมากๆครับค่าพลังก็เรื่องเด่นในเรื่องของอ่าความเร็วปลาย แล้วก็การกระโดดค่อนข้างที่จะดีเลยเก้าสิบห้าและกระโดดสูงด้วย ก็ถือว่าโอเคนะด้วยความสูงประมาณนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากระโดดเก้าสิบห้านะคือสูงเลยความความคล่องตัวเจ็ดสิบหกก็คือความคล่องตัวค่อนข้างสูงเลย น้ำหนักก็โอเคเลยตัวหนาๆหน่อยไม่หนามากแต่ก็หนาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็การ tackle นี่โคตรดีเลยนี่ครับก็โตมริ ดูเม็ดแดงก่อนถือว่าถูกนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ เม็ดแดงห้าสิบแปดล้านเองไอ้ห้าสิบห้าล้านโอ้โหโคตรถูกตัวนี้โคตรดีครับ ก็ใครซื้อไปก็ไม่ผิดหวัง ก็ให้ประมาณ tier A ครับตัวนี้ก็เอาไปยืนคู่กับพวกไดอะไรเนี่ยได้หมดเลยไดซาลิบา อะไรอย่างเงี้ยได้ครับซาลิบาอาโรโฮอะไรเงี้ย ตัวใหญ่คู่มันหน่อยตัวที่แบบว่าเล่นเล่นกู้กลางอากาศเก่งๆผมว่ามันยังเป็นรองอยู่นะลูกกลางอากาศผมว่ายังเป็นรองตัวสูงอยู่ ครับวันนี้นี่ตัดไป B เลยวิลเลียม B ครับโกเก้ได้ B ครับ tier B นะครับสล็อตแบทผมให้เป็นเป็น tier A เลยครับตัวนี้คือเล่นเกมลงเกมรับนี่ดีแต่ work rate มันจะดูแบบลอยๆนิดนึงแต่ถ้าถ้าดูกับความคุ้มราคาโอมาแปดสิบเก้าตัวละล้านนี่คือคุ้มดูดิอันนี้มีที่เตาแปดสิบแปดถึงสิบล้านเนี่ยดูสล็อตแบกไง เนี่ยสล็อตแบก สล็อตแบ็กก็ตัวละล้านเองแปดสิบเก้าหรือจะเชื่อเนี่ยมิเตาแม่งตัวละสิบล้านนะมิเตาแต่มิเตาแม่งเก่งจริงนี่ครับ สล็อตแบ็กก็ ผมให้ประมาณ B บวกด้วยจริงๆผมให้เป็น B บวกถึง A นะ B บวกถึง A นะครับก็ เม็ดส้มสามสิบล้านนะคุ้มไม่ต้องพูดถึงนะคุ้มราคา work rate ก็จะเป็นแบบสูงๆ ตำแหน่งมันก็จะยืนแบบเดี๋ยวสูงมั่งเดี๋ยวยืนต่ำมั่งนะครับนี่คือข้อเสียของอ่านักเตะที่เป็น work rate แบบสูงๆในกองหลังนะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาหลุดตำแหน่งยืนคู่กับเซนเตอร์แบ็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีให้เห็นครับเพราะว่า work rate มันด้วยจังหวะคู่ต่อสู้ได้บอลกลางสนามมันอาจจะอยู่ดี เอ ไอ มันอาจจะดันขึ้นมาแล้วกองหลังอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบ work rate แบบกลางสูงอ่ะ มันจะยืนอยู่คนเดียวอันเงี้ยพอไอไอตัวนี้มันหลุดปุ๊บ ก็คือหลังเราโล่งเลยมันจะไปนี่คือก็คือใครเล่นตัวนี้ก็จะรู้ครับว่า ว่ามันจะยืนแบบนี้นะเวลาจังหวะเขาเซตบอลอะไรนะแต่จังหวะที่โยนมาผมว่ามันเก็บเรียบลูกกลางอากาศเพราะว่าค่าพลังกระโดดการกระโดดโคตรสูงแล้วตัวมันสูงแล้วตัวใหญ่ด้วยจังหวะแบบวิ่งไล่ตามไล่หัวแต่ tackle ผมว่าดีเลยแต่จะแย่ตรงเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ นะอย่างเดียวเลยเพราะว่า work rate ด้วยจังหวะยืนซัดเซตบอลอาจจะโดนเขา one two อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โดนตักอะไรเงี้ยนั่นคือปัญหาหลักๆนะแต่เรื่องอื่นคือครบหมดเลยครบเครื่องครับตัวนี้คือคุ้มราคาไม่ต้องเสียดายตัวนี้โคตรถูกเลยคุ้มราคาจัดๆเลย ตัวล้านเองอย่างถูกเลยโอเคถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว อารมณ์เดียวแบบลูดิเกอร์เลยใครอยากใช้ลูดิเกอร์มาใช้ตัวนี้ก็ได้นี่โคตรถูกเลยตัวละล้านเอง โอเคเมอร์เรนผมให้เป็น ผมว่ายังเฉยๆนะสำหรับผมผมให้เป็น เป็น B บวกเมอร์เรนได้แค่เร็วแค่นั้น นอกนั้นเฉยๆต้องรออัปเดตก่อนว่ามันจะยิงคมขึ้นไหมผมว่ามันได้แค่เร็วแล้วก็ ผมขอดูความว่องไวโอ้โห ผมเคยเจอแล้วผมก็เฉยๆนะมันมันดูแบบไม่ปี๊ดป๊าดได้อาจจะ เอ ไอ มันด้วยต้องต้องคนที่บังคับเก่งๆหน่อยเล่นตัวนี้บังคับเก่งยังเฉยๆครับ โบโซวิกก็ B ครับมีเตานี่ A บวกเลยครับมีเตาเลยครบเครื่องครับวิ่งไวความคล่องตัวสูงยืนตำแหน่งดีลูกกลางอากาศก็เก็บได้ครับนี่ครับมีเตาครับ อันนี้ผมก็ใช้อยู่ครบเครื่องครับเนี่ยราคามันไม่งั้นไม่ราคาไม่สิบล้านมันไม่เก่งจริงอ่ะ นี่ครับ โอ้โหแต่ตัวนี้ก็คนขายเยอะอยู่นะอนาคตถ้าเกิดเขาอัปเดตมาราคาอาจจะลงเพิ่มนะครับเนี่ย เนี่ยสามสิบหกล้านโอ้โหอันนี้อาจจะยี่สิบล้านนะเนี่ยเม็ดส้มก็แพงไปหน่อย ผมว่ารอเขาปรับราคามันแพงมาหน่อย มานี่ ผมให้เป็น B บวก ไม่ได้แบบปีดปาดมากนะบวกเด็กก็กลางๆด้วยมานี่ B บวก ยังมีตัวอื่นโอเคอยู่กิบิเนสอะ B บวกครับมีโตวิดนี่อ่า B ครับ ฟาบินหลุย B เฟอร์นันเดส B เฟอร์รันตาเลสอ่า B บวกตัวนี้ B บวกพอใช้ได้ B บวกก็คือพอแบบใช้ได้ใช้ใช้ได้อิตโก้นี่ C เลยครับ คีน C คอติกกับ B บวกอ่ะเมอร์เทนก็ C ครับอาราบาก็ B ครับนี่ tier B เลยครับอันนี้อันนี้ตัดไปเลยครับ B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  กาลาโก้เนี่ยได้อยู่ B บวกนาริโลเนี่ยได้อยู่ B บวกนะครับสามารถซื้อมาใช้ได้ มูริอินนี่ C เลยนี่ครับ อันนี้ C ลูเบดิ ลูเบเนเบส B บวกครับโรดิโก้ผมให้เป็นอ่า A เลยครับโรดิโก้นี่ใช้ได้ครับ ความวงความไว โอเคเล่นในเกม เอ ไอ ดี ถือว่า ถือว่าไม่ได้เย่ครับเนี่ยเล่นหน้าคู่ได้ด้วยไม่ได้เย่ครับโรดิโก้ความผิวเนี่ย ความลูกดุงลูกดื้อนี่มีให้เห็นนะครับโรดิโก้นะไม่งั้นมันมัน โอ วี อาร์ แปดสิบหกราคาหกล้านนี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ โรดิโก้นะครับ อันนี้ B บวกครับ ลงข้างล่างนี่ก็ไม่มีอะไรครับ B C หมดเลยนี่พวกนี้ตัวอะไรอะเดปอเดปอให้เป็น B บวกครับเดปอนี่ผ่านนะครับ ตัวละสิบห้าล้านถือว่าใช้ได้นี่เทรนเยอะหน่อยนี่ครับเดปอ โอเคครับ อ่ะตัวนี้แบ็คอ่ะตัวนี้ก็ประมาณ B ครับ B บวกเลยครับแบ็ค แบ็คตัวนี้สูงใหญ่วิ่งไว เมาคอม B บวกครับน่าใช้นะครับดาวาซอรี่ผมให้เป็น B บวกน่าใช้เลย ตัวนี้น่าใช้เลยครับตาวิเนียก็ประมาณ B บวก B บวกเลยครับ แต่ว่าเอ่อบังดอไอ้บังดิวดิวซารี่นะดิวซารี่ผมประมาณ เกือบ A นะตัวนี้เกือบ A เลย พอๆกับนี่นะแบ็คขวากับเดปอนะครับ โอเคไหลลงมาก็ ดูก่อนมีโตริโบ คาวาฮาวมันก็ใช้ได้ครับ B บวกครับ คาวาฮาว โมริน่าเนี่ย B บวก โมริน่า B บวกไป แล้วก็โรเบนสันนี่ B บวก นอกนั้นก็ อันนี้ก็มีหรือเปล่า เดี๋ยวผมไหลลงก่อน มีไหมมูนิกเนี่ย B บวกครับ โอเค ก็หมดละ ประมาณนี้ครับกิจ กิจคู่แข่ง ประมาณนี้ครับ ที่เขาอัปเดตมาล่าสุดเลย อัปเดตราคามาแบบล่าสุดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็มีตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงนะแล้วมันเก่งจริงๆนะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าตัวนี้โคตรเก่งอะเทรนประมาณนี้เวลประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ